สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางช่องนะคะ มีพระแท้บ้านๆดูง่าย มาฝากพี่ๆกันอีกแล้วนะคะ ช่องของเรานะคะ เน้นพระแท้ดูง่ายและราคาถูกนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะคะ ก็จะขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ หนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ พระนะคะขายวันต่อวันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่ องค์นี้นะคะ ได้มาสองเหรียญนะคะพี่ ขายดีนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นทะเลสูงนะคะพี่ พิมพ์บัวหกปีสองห้าศูนย์แปด สวยเดิมเลยนะคะพี่ สองเหรียญนี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะคะ มีคนถามถึงนะคะพี่วันนี้หนูเอามาแล้วนะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงชินราชนะคะพี่ ออกวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพ ปีสองห้าศูนย์หก ปลุกเสกพิธีใหญ่นะคะพี่ดูง่าย น่าสะสมนะคะ สวยเดิมๆเลย องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเรียบหลวงพ่อผูกวัดเหลากรุงเทพนะคะพี่ ปีสองห้าศูนย์หก พระเก่านะคะพี่ หาชมได้ยากนะคะพี่น่าสะสมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เผื่อใครชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระเนื้อดินพิมพ์งบน้ำอ้อยนะคะพี่หลวงพ่อยิ้ม วัดเจ้าเจ็ดจังหวัดอยุธยานะคะพี่หายากสภาพสวยนะคะพระเก่าๆเลยนะคะพี่น่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เก่าๆเดิมๆนะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระเนื้อดินพิมพ์นางพญานะคะพี่หลวงพ่อคลื่น วัดสังโฆนะคะพี่จังหวัดสุพรรณบุรี มีตัวคอระฆังนะคะพี่ด้านหลัง ดูง่ายนะคะพระเก่าๆเลยนะคะพี่น่าสะสมสวยมาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่พันสองนะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่สององค์นะคะ หายากมากนะคะพี่ เผื่อใครชอบใครสนใจนะคะ นี่นะคะพี่องค์นี้นะคะเป็นพระผงปางป่าเลไล วัดเฉลิมพระเกียรติหาชมยากนะคะพี่น่าสะสมหายากมากนะคะพี่สวยด้วยนะคะ สององค์นี้นะคะพี่ขอที่แปดร้อยนะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ สวยหาดูยากนะคะพี่ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ หายากนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ เก่ามากนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ปกโพ หลวงปู่นาคนะคะพี่ ปีสองสี่เก้าห้านะคะพี่วัดระฆัง สวยเดิมนะคะพี่เนื้อจัดมาก น่าสะสมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่เจ็ดร้อย เดี๋ยวให้ดูองค์พระกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดเลยนะ น่าบูชานะคะพี่เก่ามาก เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่ ถ้าใครอยากบูชานะคะจัดเลยนะ ราคาถูกนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์แหวกม่าน เป็นหลวงปู่นาควัดระฆังนะคะพี่ ปีสองสี่เก้าห้านะคะพี่ สภาพหักกลางนะคะพี่ แต่ว่าต่อไว้นะคะ เนื้อจัดมากนะคะพี่น่าบูชา องค์นี้นะคะพี่น้องขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ ราคาถูกมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเผ่าหลังตาแผ่นดินนะคะ เป็นหลวงปู่นาคปลุกเสก ปีสองสี่เก้าห้านะคะพี่ เนื้อหามวลสารนะคะพี่เยอะมาก น่าสะสมนะคะพี่เนื้อจัด องค์นี้นะคะพี่นะขอที่ห้าร้อยห้าสิบ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ ของดีนะคะวันนี้ เก่าๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่นี่เลยนะคะพี่สามองค์เลย เผื่อใครชอบนะคะพี่ใครสะสมบูชานะคะ สวยๆเก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ถุงเดิมนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่คำแลนนะคะพี่วัดป่าดอยมูลจังหวัดเชียงใหม่ ผงมวลสารดีมากนะคะพี่น่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ได้สามเลยนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะพี่ สามองค์นี้นะคะพี่ขอที่หกร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ นี่นะคะพี่ด้านหลัง เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะคะพี่ออกวัดห้วยเขนปีสองห้าสองห้านะคะพี่ใต้ฐานนะคะพี่มีหมายเลขหนึ่งไทย สวยเดิมๆเลยนะคะพี่ หายากด้วยนะคะ องค์นี้นะคะพี่น้องขอที่ แปดร้อยห้าสิบนะคะ เผื่อใครชอบนะคะพี่สวยนะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นพญาหมูป่ามหาลาภนะคะพี่ หล่อโบราณหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษ ปีสองห้าหกหนึ่ง สวยเดิมๆเลยนะคะพี่ อันนี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ สวยเลยนะ มีลายด้วยนะคะพี่ น่าจะเป็นอักขระยันต์นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ กล่องสวยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงเจ้าแม่กวนอิมนะคะพี่ ปิดทองในพิมพ์ วัดบวรนิเวศนะคะพี่กรุงเทพปีสองห้าสามห้า สวยกล่องเดิมเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดเลยนะราคาถูกมาก เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่กล่องเป็นแบบนี้เลยนะ กล่องสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระหล่อกระไหล่ทองหลวงพ่อโสธร วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ รุ่นสร้างอุโบสถหลังใหม่นะคะพี่ปีสองห้าสามหก สวยกล่องเดิมน่าสะสมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ นี่นะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูพระนะคะ นี่นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะ กล่องสวยเลยนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงรุ่นแรกท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่เป็นหลวงปู่หมุน วัดบ้านจานรุ่นรวยพันล้านนะคะพี่ปีสองห้าหกห้าสวยกล่องเดิมเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะคะพี่ นี่นะคะ ข้างหลังมียันนะคะพี่ เป็นพระบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่กล่องสวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมจัดช่องแคนนะคะพี่พิมพ์หูกลาง รุ่นรวยต้มยานะคะพี่ครั้งที่หนึ่งร้อยสาม สวยกล่องเดิมนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เผื่อใครชอบนะคะพี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่มาเป็นพวงเลยนะหนูได้มาเป็นพวงเลยนะ เป็นพระบ้านนะคะพี่ชาวบ้านเขาให้มาอย่างนี้เลยนะหนูไปเหมามานะคะพี่ เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกเลยนะคะพี่เดี๋ยวหนูแกะตรงนี้ก่อนนะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อบุญมีนะคะพี่ไม่ทราบวัดสวยเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ นี่นะคะเป็นคู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะพี่ อันนี้นะคะพี่เป็นเหรียญนางกวักเลี่ยมพลาสติกเดิมๆเลยนะคะ ไม่ทราบที่นะคะพี่สวยมาก สององค์นี้นะคะพี่น้องขอที่สองร้อยนะคะ จากพวงเดียวกันนะคะพี่ ข้างหลังเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ในพวงนะ นี่นะคะพี่ อันนี้นะคะพี่เป็น นางกวักนะคะพี่หลอกอะไหล่ทอง เลี่ยมพลาสติกเดิมๆเลยนะคะพี่ เป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่สวยมาก องค์นี้นะคะพี่น้องขอที่ สองร้อยห้าสิบนะคะ ชิ้นที่สามนะคะพี่จากในพวงนะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ ชิ้นที่สี่เดี๋ยวหนูเอาออกมานะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะสักครู่หนึ่ง อันนี้นะคะพี่เป็นเครื่องรางไส้ใบลานพอกข้างเก่านะคะพี่ไม่ทราบที่ สองชิ้นนะคะพี่ขอที่ สองพันห้าร้อย นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เผื่อใครชอบนะคะ หรือใครอยากจะเหมาทั้งพวงก็ได้นะคะพี่ ใครอยากจะแยกชิ้นก็ได้นะคะ ตามราคาเลยนะคะ น้องได้มาเป็นพวงแบบนี้เลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ นี่นะคะ เรายังอยู่กันที่ในพวงนะคะ นี่นะคะ เป็นอันนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญชินราชหลังนางกวักนะพี่กระไหลทอง เลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ เก่ามาก ไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่เก่ามาก เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ อย่างต่อไปนะคะพี่ในพวงอันสุดท้าย นี่นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นรูปถ่ายเลี่ยมพลาสติกเก่านะคะพี่ หลังมีรอยจานอักขระนะคะพี่ เป็นยันนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ สามร้อยห้าสิบ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เก่ามากนะคะ นี่นะคะพี่ ใครจะแยกเอาองค์ไหนก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะเหมาไปก็ได้นะคะ ได้มาเป็นพวงแบบนี้เลยนะคะพี่ เหมาชาวบ้านมานะคะ เขาใส่มาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปนะคะพี่ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นปลักขิกไม้ขนุนนะคะ แกะมาสวยนะคะพี่ สวยเลยนะ เป็นหลวงพ่อกันนะคะพี่ วัดอินทารามนะคะพี่ จังหวัดอ่างทอง สวยมาก จานอักขระทั้งตัวนะคะพี่ สามร้อยห้าสิบนะคะพี่ สวยมากนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ต้องการพระแบบไหน หรือพระชนิดไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจัดให้นะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะให้สิทธิ์คนจองก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ